อ่าสวัสดีเพื่อนๆหนองคาย by The Sis นะคะ จากเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วที่จูเคยพูดกับเพื่อนว่าจูอยากมีเอ่ออะไรที่พูดคุยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องเตรียมการอะไรมากมายนะคะ ในการที่อยากจะพูดคุยกับเพื่อนเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นแบบว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของงานตัดเย็บนะคะ แล้วทีนี้ก็คือเกิดปัญหาว่าเกิดปัญหาว่า อ่าหลังจากที่จูเอ่อลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วที่อธิบายกับเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วแม่จูค่ะในวัยเกือบเก้าสิบเกิดอุบัติเหตุนะคะ อ่าล้มแล้วก็กระดูกสะโพกหักค่ะ และด้วยความที่แกเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ การดูแลมันเลยยาก จูเลยหายไปยาวนานเลยค่ะ ไม่ได้ผิดสัญญานะคะ คราวนี้ก็กลับมานะคะ แล้วก็ก็จะมาเริ่มใน อี พี หนึ่งแล้วกันนะคะ จูขอตั้ง playlist ในหัวข้อว่าเมาส์มอยงานตัดเย็บเนาะค่ะ ก็จะพูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะเป็นวันเว้นวันหรือว่าอาจจะแบบว่าภายในอาทิตย์หนึ่งจูจะพยายามพูดคุยกับเพื่อนให้ได้ สัก สองสาม คลิปเนาะเพื่อที่แบบว่าเอามาเรียนรู้กันในงานตัดเย็บที่จูมีประสบการณ์อยู่นะคะ จะมาพูดคุยบ้าง หรือว่าจะเอางานตัดเย็บที่มีบ้างมามา พูดคุยให้เพื่อนๆฟัง หรือว่าอาจจะ สอนตัดเย็บบ้างสลับสับหว่างกันไปนะคะ ซึ่ง ใน อี พี หนึ่งเนี่ยเป็นงานอะไรที่ที่จูขอขึ้นเป็นหัวข้อว่า พูดคุยเรื่องงานผ้าไทยกันเนาะงานผ้าไทยซึ่งเป็นงานที่จูค่อนข้างจะมีประสบการณ์นะคะมีประสบการณ์ระดับหนึ่งเนาะไม่ได้ถึงบอกว่าเก่งกาจอะไรมากมายนะคะ แต่ก็จะพอแบบว่าอ่ะเราเมาท์มอยกันได้เนาะ ด้วยความที่ตอนนี้นะคะจูเปิดโรงงานอัดกาวจูเปิดโรงงานรับงานอัดกาวเนาะส่วนมากก็จะเป็นงานผ้าไทยนะคะ ส่วนมากที่จูรับอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็จูก็จะเปิดรับทำหมักผ้านิ่มให้กับลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ จากประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ก็เลยมีลูกค้าหลายคนเขาตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วอ่ะมีน้องๆหลายคนตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราซื้อผ้าไทยเนี่ยค่ะ เวลาเราซื้อผ้าไทยซื้อผ้าอะไรมาเนี่ยเราควรจะ อ่าเราควรจะหดผ้าไหม อืมจากประสบการณ์ของจูที่ทำมา สี่ห้า เดือนนะคะ ในการทำหมักผ้านิ่มในการที่หดผ้าให้ลูกค้าในการที่ที่ดูแลผ้าลูกค้าของเพจเพจหนึ่งเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เอ่อจูแนะนำว่าให้ลงผ้าเออไม่ใช่ค่ะ ให้ลงน้ำหดผ้าดีกว่านะคะ ให้ลงน้ำหดผ้าดีกว่านะคะ จูไม่สามารถระบุได้นะคะ ว่าผ้ามาจากที่ไหนบ้างเพราะจูเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยซักไซ้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าผ้าจากแหล่งที่มาหลายๆแหล่งนะคะ ถามว่าผ้าหดเนี่ยอัตราการหดของผ้าน่ะเยอะมากไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นผ้าพวกที่เป็นมัดหมี่อย่างนี้นะคะ ผ้าจะหดไม่เยอะค่ะ ผ้าจะหดไม่เยอะนะคะ เวลาทำนิ่มทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า คืออย่างเวลาจูทำให้ลูกค้านี่คือจูจะจะทำการซักให้ลูกค้าก่อนนะคะ ซักซักโดยสไลด์ให้มันสะอาดก่อนค่ะ แล้วก็ถึงจะถ้าผ้าตัวไหนไม่ไม่ไอ้นี่มากก็ถ้าผ้าตัวไหนไม่แข็งมากจูก็ใช้วิธีแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้ลูกค้านะคะ เราจะดูเป็นเคสๆไปเนาะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าผ้าตัวไหนมัน แข็งมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องทำนิ่มนะคะ โดยการใช้น้ำยานาโนหมักให้ลูกค้า ซึ่งซึ่งการหมักของจูจูก็จะทำด้วยกรรมวิธีที่แบบว่าทำให้ผ้าลูกค้าสะอาดมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ เรามาพูดคุยกันเรื่องอัตราการหดของผ้านะคะ ที่จูเคยเจอมานะคะ ในด้านของความกว้าง ความกว้างก็คือด้านด้านที่เป็นตามตามแนวผ้าถุงเนาะเนี่ยค่ะในด้านความกว้างอย่างเงี้ย จูเคยเจอหดนะคะ ถ้าผ้าแบบนี้ไม่หดไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกผ้าพื้น ผ้าพื้นไม่ว่าจะเป็นสองตะกอหรือสี่ตะกอนะคะ อืม เคยหดที่เจอตั้งแต่สามเซนถึงสิบสองเซน บางตัวเกินนั้นก็มีนะคะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ เพื่อนๆลองอ่านเป็นจำนวนนิ้วนะ มันจะดูเยอะมากเลยค่ะ นั่นค่ะ ดูความโหดของผ้านะคะ จูไม่ระบุนะคะว่าผ้ามาจากไหนบ้าง จูขอพูดเป็นกลางๆเนาะ อันนี้พูดจากประสบการณ์จริงเลยนะคะ ที่เจอมานะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ถ้านั่นจริงๆ ขอให้เพื่อนๆเอาผ้าลงน้ำก่อนที่จะไปทำการตัดเย็บนะคะค่ะ แล้วก็ในด้านเรื่องของความยาวนะคะ เมื่อกี้จะพูดถึงความกว้างเนาะ แล้วในเรื่องของความยาวนะคะ เคยเจอโหดสุดๆก็คืออ่า หดเป็นเมตรอะค่ะ หมายถึงว่าอย่างช่วงผ้าสิบเมตรอย่างเงี้ยอาจจะหดเหลือแค่เก้าเมตรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็แปดเมตรหดเหลือเจ็ดเมตรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ามีไหม มีนะคะ มีเกิดขึ้นแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าความกว้างนะคะ มันก็จะมีอัตราการหดของมันแล้วแต่เนื้อผ้าแล้วแต่การทอแล้วแต่ แล้วแต่ตัวของเนื้อฝ้ายนะคะ อันนี้จูไม่รู้กรรมวิธีเนาะ แต่นี่มันเป็นกรรมวิธีขั้นตอนสุดท้ายสำหรับจูก็คือจูเป็นคนเอามาจัดการให้กับลูกค้านะคะ ด้วยความที่ลูกค้าหลายคนจะเจอปัญหาว่า ลูกค้าในหลายๆแบรนด์จะเจอปัญหาว่าเวลาตัดเสื้อให้ลูกค้าแล้ว พอเวลาลูกค้าไปซักหนึ่งครั้ง ลูกค้าก็จะโทรกลับมาแล้วก็บอกว่าทำไมทำไมไซส์เสื้อมันหดลงอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาปัญหานี้ก็คือลูกค้าจูก็เลยมาพูดคุยกับจูจูก็บอกว่าเพราะฉะนั้นมีวิธีการเดียวก็คือเอาลงน้ำให้หมดเลยค่ะ เป็นการดูแลใส่ใจลูกค้าอย่างหนึ่งว่าโอเคเขาซื้อเสื้อไปไซส์ไหนเขาก็จะได้ไซส์นั้นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าจูก็ใช้วิธีว่าลงน้ำหมดทุกผืนเลยค่ะ ลงน้ำหมดทุกผืนเลยเนาะเพื่อที่จะจะให้ได้คุณภาพผ้าแบบว่าไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับไซส์เสื้ออย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับลูกค้าของลูกค้านะคะนั่นค่ะ นั่นก็เป็นอะไรที่ที่เป็นเทคนิคดีๆเนาะที่จะบอกว่า เออควรหดนะคะ ถ้าได้มาแล้วควรหดนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่จูจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นก็คือรอฟังคลิปต่อไปนะคะ จูก็จะมีจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปพูดคุยแบบไม่นานมากนะคะ ไม่นานมากของจูก็คือไม่ต่ำกว่าห้านาทีนะคะ เพื่อนๆก็ลองฟังดูนะคะว่ามันจะเป็นความรู้ที่แบบว่าจูเจอในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจูทำงานไป เอ๊ะวันนี้จูเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาเล่าเป็นประสบการณ์สู่กันฟังเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดแชร์โฆษณาให้จูด้วยนะคะ จูจะมาเริ่มพูดคุยกับเพื่อนๆดีกว่านะคะ อันไหนที่อาจเป็นคลิปที่เป็นสาระความรู้แบบว่าทำจริงเย็บจริงทำอะไรจริงให้ดูจูก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าจูจะมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอะไรนะคะ ผ้าอยู่ต่อหน้าจูนี่เป็นผ้า ลายลูกแก้วนะคะ มันมีลายลูกแก้วสีตะกอค่ะ สีตะกอ นะคะ เป็นงานที่ลูกค้าเอามาให้จูทำนิ่มแล้วก็ fix สีอ่า fix สีนี้จูยังไม่เคยทดสอบนะคะเพิ่งสั่งน้ำยามาแล้วกำลังจะคิดว่าจะทดสอบ คือตอนนี้มันยังไม่มีวิธีมีกรรมวิธีที่แน่นอนในการทำนะคะ จูก็ถามหลายหลายเจ้าเองค่ะว่าทำกันยังไง แต่ละเจ้าก็จะมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนกัน ซึ่ง ในเรื่องของการการที่แบบว่าจูเปิดเป็นโรงงานอย่างเงี้ยจูก็ต้องทำอะไรที่ที่มันใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดเนาะแต่ได้คุณภาพดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องทดสอบเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังเนาะว่าจูทดสอบออกมาแล้วเป็นยังไงแล้วจัดการกับมันยังไงนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์โฆษณาแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สองนะคะเมาส์มอยเรื่องงานตัดเย็บค่ะ